นมัสการเจ้าค่ะ
อ่าเจริญพร
ปูว่างเนาะ
มื้อนี้ยากนะ
กะตอนนี้ว่า
วันนี้ง่ายแล้วมันไปแล้ว
ค่ะว่างแล้วเนาะ
เออว่างแล้ว
มาโค้งสุดท้ายตัวปูจ่อมือแล้ว วันพระใหญ่บ่ฝันหยังติปู
เออมันพาใหญ่กะ ฝันเห็นเต่า
อืมฝันเห็นเต่า
เออไปเห็นเต่าไปเขาวัด ไปเขามากับประตูวัดแม่เต่าตัวเดียวดอก
จ้า อืม
เอ้ตีว่าจังไหนเต่านี่ก็ได้เต่าเต่าตัวเดียวน่ะ
จ้า
เต่าที่เป็นเก้าเลยเนาะที่ของ เอ่อหลวงปู่ก็เป็นเก้าแล้ว
อืมค่ะปูปูตีเป็นหยังล่ะ
เอ่อตีเป็นเก้าสี่
ค่ะโอ้
ตีเกี่ยวกับ กับพระน้ำก็จะเป็นเก้าเจ็ดไปซะแล้ว
จ้า อืม
จำนั้น
ค่ะ
แต่ว่าเอฟซี
จะ
พิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะปู
มัก เออก็ความฝันมันฝันน้อยเดียว
จ้าฝัน
ย่างออกไปนี่ ตั้งวัดน่ะนะออกไปเห็นเต่าเต่าก็ไต่ออกมาจากไอ้เคียงหัวข้างบ้านโยมนะตัวใหญ่เด้
จ้า
โอ้เต่าหัวหน้าเต่าจะได้ไหมนะอยู่คุ้มคอกเวลาสิเนาะ
อืม จ้า
โยมออกมาเบิ่งไปกัน มีเลขบ้างพอผลว่าได้ไหมปัญหา
อืม จ้า
เอ้าบ่ฮู้แล้วไปจับเบิ่งหั่นดอกว่าสิเนาะ ปะเจ้าเขามาจับกันแล้วหูเมียพอดี
อื
หูเมียผลมากกับ
ม
ตีสี่พอดีเลย
จ้าแต่ว่า
โอ้ ก็ยังฝันมาถึงเนาะบัดนี้วะ
อืมโศกตัวนี้ฝันเห็นเต่าตัวปูโศกโศก
อ่า อาเลขที่วัดเนี่ยแปดหนึ่งเด้อ
เลขที่วัดแปดหนึ่งจ้า
นี่แปดหนึ่ง
จ้าอืม
อันน่ะอันน่ะเป็นเลขที่วัดน้ำมันเกี่ยวกับวัดเด้
จ้าไต่เขาวัดเนาะ
อ่า
บัดนี้ไปสูตรหวยเฮาบัดนี้โค้งสุดท้าย
เด้อ
จ้า
หวยก็วิ่งสี่ เลขสามตัว
จ้า
วิ่งที่บนล่าง
จ้า
เออบัดนี้สามตัวก็มีแปด สามสี่
แปดสามสี่
บัดนี้ก็มาตัดดอกสามสี่ที่สามหางเดียว
สามสี่สี่สามโอ้ตัวเดียวโคโลเลยตัวนี้
เอาตัวเดียว
จ้า
เอฟที่ที่มักสามตัวไปเอาแปดตีน้ำก็ได้เพราะว่า แต่ปูตัดให้หางเดียว
อืมถ้า เอฟ ซี สิตัดสามอืมสามตัวนี่คือแปดสามสี่นี่ตัดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดเนี่ยมันก็ได้แต่ว่าปูตัดให้แค่สามสี่เม็ดเดียวเนาะปู
แม่น
อืมค่ะ
เนี่ยแต่เอฟที่ที่มักตัวไหน
จ้า
นี่เลขสามตัวนี่
อืม จ้า
แบบนี้เลขเลขวิ่งเด้อวิ่งล่างเด้อ
จ้า
มีหกตัวเดียว
วิ่งไปที่หกค่ะปู
หางกับหางเดียวนี่ก็คือบนล่าง
จ้า
แล้วนี่จับคู่ให้สองของคู่ก็
อืม
หกสองกับหกศูนย์
หกสองก็หกศูนย์จ้าปู่ แต่ว่าเลขปู่มันมีสูตรหนึ่งสูตรสองเด้อสูตรหนึ่งนี่บนล่างเนาะสูตรสองนี่ล่างเนาะปู่
แม่น
อืมจับตาเบิ่งเอา
หาก็ได้ลงนำกันกันก็ได้
อืมวิ่งล่างนี่หกนี่มีหกสองหกศูนย์หกห้าเนาะ
แม่น
ไปที่หกเลยจ้าก็จะมีประมาณนี้
ประมาณนั้นก็ที่ว่าที่ว่าหลายเลขมีว่าหลาย
จ้าเดี๋ยว เอฟ ซี ก็สิว่าโค้งสุดท้ายก็หลายบ่หลายเด้อ เอฟ ซี ก็จอบเบิ่งเอาบนล่าง
แม่น
แต่ว่าเลขความฝันกันผู้ใดมักที่ฝันเห็นเต่าเนาะย่างเข้าวัดนี่เลขวัดนี่แปดหนึ่งนี่เนาะปู่
แม่น
แต่ว่าปู่ตีเป็นเก้าสี่กับเก้าเจ็ดตีให้สองตัวแต่ว่า เอฟ ซี สิตีเป็นตัวใดก็ลองเบิ่งเพราะว่า อ่าเต่าย่างมาเข้าวัดแม่นบ่ปู่
โอ้ยตัวบอกง่ายเลยเหรอเว้ย
ในฝันก็บ่จับเต่าให้เห็นเลขอยู่หลังเต่าแน่เนาะเสียดาย
แต่ยมจับจมจับอยู่แต่ว่าจังว่าจับนี่เขาหูเมียพอดีก็เลยบ่ได้เบิ่งเลย
อืม สะดุ้งตื่นพอดี จ้า
ไปลงเกินพอดี
ค่ะบ่เป็นหยังคันผู้ใดตีเลขแม่นๆก็ตีให้ในเด้อค่ะทางปู่ก็ฝัน
ตีเบิ่งเอาตีเบิ่งเอา
ประมาณนี้ฝันสั้นๆ
เออ
จ้า
พันตันตันฮะ
ฝันดีอยู่เป็นตาเขาอยู่เลขเนาะปู่
แม่นอันว่าอะไรเห็นเต่าเห็นหยังนี่ก็ถือว่าเป็นเลขมงคลเนี่ย
จ้าปู่แนวทางของปู่ก็ให้เป็นแนวทางเด้อก็ลองพิจารณาเบิ่งกับความฝันเนาะ
แม่นทุกอย่างฝันก็เป็นหนทางเลขที่ได้มานั้นผู้คน
จ้า ค่ะปู่
เสียนี่ก็
จ้า
เป็นแนวทางด้วยกัน
จ้า
แต่ว่าเพิ่นฝันผู้เพิ่นที่ตายเพิ่นว่าให้เว้าได้ฟังเนี่ย
จ้า
อัน เอ่อเลขสอบ หกเจ็ดเด้อพอนะ
อืม
อันผู้ตายเพิ่นตั้งไว้
คนที่ตายเนี่ย
แม่น ฮอดมื้อเจ้าของนี่ตายพร้อม
อืม อื
มื้ออื่น
ม
เวลาคุณ พอที่ไปเด้อตั้งลูกตั้งเต้าให้ผมอย่างดีเลยนะ
อืมคนที่เสียชีวิตเนี่ยเพิ่นบอกเลขก่อนสิตายแม่นบ่
แม่น
โอ้เจ้าค่ะหกเจ็ดตัวเดียวโคโลอายุเพิ่นเจ็ดสิบสองแม่นบ่ปู่
แม่น เออเจ็ดสิบสอง
อืมค่ะบ่แน่ล่ะค่ะเพิ่นให้โชคให้หมานเนาะ
แม่นถ้าเป็นเลขสามตัวมักแบบนี้เด้
จ้า
เจ็ด เจ็ดสอง
อืม
อันนี้มักส่วนของพระอาจารย์เด้
จ้า
อันนี้ที่ที่มักในก็แล้วแต่เด้อ
จ้าก็พิจารณาเบิ่ง
อันนี้เป็นแนวทางเป็นอืมเพิ่นว่าเพิ่นฟังเพิ่นแต่ว่าลูกเต้าเพิ่นอัดหลาย
ค่ะเว้า อืม
เด็กตัวเนี้ย
จ้าเลขหกเจ็ดนี่ติปู่
แม่น
ค่ะอืมก็เพิ่นบอกก่อนเสียชีวิตเนาะก็บ่แน่ล่ะเพิ่นอาจจะให้โชคอ่าลูกหลานเพิ่นเนาะ
แม่นแล้วคนเพิ่นก็ฮู้ว่าตัวของนี่ตายทำไม
ก็ได้ อืมเจ้าค่ะ
มีบุญเก่าว่าแต่นี่นะ
จ้าอืม
สองโมงเก้าสองโมงเก้าเราเสียพอดี
จ้าเอาสาธุเด้อให้ได้ยินถึงหู เอฟ ซี ก็ให้โชคให้หมานนำเพิ่นแน่ ถ้าแม่นเพิ่นให้โชคให้หมาน
อะไรที่ เบิ่ เด้อแต่ว่าก็จะเบิ่งหลายเด้อเอ้ยเบิ่งพอก็เบิ่งคน
แม่นค่ะหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดไว้นำแน่ค่ะมันกลับหัวเนาะ
นั่นละนั่นละมันเป็นเลขคล้ายๆกันเลยนะ
ค่ะปู่
อืม
จ้าจ้าเอาเอากันสั่นบ่รบกวนเวลาปู่ให้สินให้พร
เอาเบิ่ง
เอฟ ซี แฟนช่องผู้เพิ่นรับชมรับฟังอยู่แน่จ้า
โอ้มันมีสุขมีไส้กติ อาที่ได้ที่เห็นที่มักอืม คุณพารักษาเทวดาคุ้มครองเด้
สาธุนมัสการเจ้าค่ะ
อ เจริญพร
ค่ะเดี๋ยวสาบานะจะทวนตัวเลขโค้งสุดท้ายของปู่ลึกลับให้ฟังเด้อพี่น้องค่ะ อันดับแรกไปเบิ่งสูตรหวยคำนวณเพิ่นก่อนวิ่งบนล่างสูตรหนึ่งนี่เพิ่นให้ฟันไปที่สี่แปดสามสี่จับให้สามสี่เม็ดเดียวสามตัวเม็ดเดียวคือแปดสามสี่อันนี้สูตรหนึ่งคือบนล่างเด้อพี่น้องสำหรับเลขวิ่งล่างสูตรสองนี่วิ่งไปที่หก หกสอง หกศูนย์ หกห้าแค่นี้หนึ่งจ้ะ สำหรับเลขความฝัน กะสิหลายแน่จักหน่อยมีเลขความฝันมีสูตรหวยแล้วก็เลขคนที่ตายแล้วเพิ่นบอกเลขก่อนสิตายเด้อพี่น้องฟังให้จบจ้ะ เลขความฝันเต่าเต่ายางเขาวัดตบไงปูว่าเลขวัดนี่แปดหนึ่งแต่ปูตีเก้าสี่กับเก้าเจ็ดค่ะปูตีให้สองหางผู้ใดตีว่าจังไหนกะลองเบิ่งค่ะสำหรับเลขคนตายเนาะค่ะบอกก่อนสิตาย เพิ่นบอกเลขก็ลูกหลานก่อนสิตายหกเจ็ดตัวเดียวโคโลเพิ่นอายุเจ็ดสิบสองเด้อค่ะตามที่ปู่เว้าสู่ฟัง เพิ่นฮู้เวลาเพิ่นสิตายเนาะค่ะแปดโมงเช้าหั่นเพิ่นก็ตายอีหลีพี่น้องค่ะ กะบ่แน่ค่ะเพิ่นบอกเลขว่าเลขสิออกหกเจ็ด ให้พี่น้องกลับหัวไปน้ำเก้าเจ็ดหรือหกเจ็ด ค่ะมักกาจัดขัดกาพานอันนี้สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ลึกลับ เนาะค่ะโค้งสุดท้าย ค่ะแถวด้านบนนั่นเป็นเลขสูตรหวยคำนวณค่ะโค้งสุดท้ายและเลขความฝันแล้วก็เลขคน คนที่เพิ่นตายเพิ่นบอกก่อนสิตาย ฟังให้จบฟังให้เข้าใจกันมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้าเอาคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปผู้ใดเห็นคลิปนี้รวยๆปังๆสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข่าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ